สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีปัญหาถามหนูได้นะคะ
ผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอะครับบางทีเขาก็มาลอยผ่านหน้าต่างแต่เขาหน้าตาดีมากเลยครับแต่บางทีเขาก็มาเข้าฝันผมเลยครับเขาเคยมาคุยกับผมด้วยนะครับ
อันนั้นไม่ใช่คนแล้วค่ะ
เขามาบอกว่าไปอยู่ด้วยกันไหมอย่างเงี้ยครับ
เขาคือผีค่ะ เขาไม่ใช่คน
แต่ผมไม่ต้องกลัวเขาใช่ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ หรือว่าถ้าพระให้สร้อยอะไรมาก็ใส่สร้อยพระนอนก็ได้ค่ะ
วันก่อนผมก็ไปเอาพระมาแล้วครับผีก็บอกว่าพระนี่เป็นพระเก๊อะครับ
พระเจ๊คืออะไรคะ
เป็นพระปลอมอ่ะ
ก็ไปหาพระเจ๊สิคะบอกก็บอกว่าพระนี้เป็นพระปลอม แล้วคุณได้พระจากอันนี้จากไหนเหรอคะ
ก็จากเซียนพระอะครับ
เซียนพระอยู่ที่วัดใช่ไหมคะ
เซียนพระอยู่อยู่ที่ตลาดพระอะครับ
ก็ไปวัดสิคะ
เอาเหรอครับ
ไปตลาดทำไมเหรอคะ
ก็ตลาดพระเยอะอะครับคุณรู้จักตลาดพระไหมครับ
จะไปซื้อพระที่ตลาดพระไม่ได้ค่ะ คุณต้องไปเอาที่วัดอย่างเดียวค่ะ
ผมว่าแล้วเชียวผมเลยได้ของปลอมมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่ตลาดมันไม่มีพระหรอกค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าให้ไปตลาดพระนี่คืออะไรครับ
ตลาดพระน่าจะมีพระที่นั่งขายของนะคะ
อ๋อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นเขาบอกว่าให้ไปดูที่ตลาดพระไม่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องไปดูที่ไหนนะฮะ
วัดค่ะ
ปีนโต๊ะ